กิจและภาคสังคม เป็นอย่างมาก และขอให้สร้างความเข้มข้นในการใช้งานวิจัยเพื่อสนับสนุน การใช้ประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ได้ละทิ้ง Basic Research หรือ Foundation Research แต่ผมจะใช้คำว่าถ้าจะทำ Basic Research ก็ให้ทำ Basic Research ในส่วนที่จะสนับสนุน การใช้ประโยชน์ นะครับ ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในกระทรวงวิทยาศาสตร์เอง และภายนอกกระทรวงวิทยาศาสตร์ และโดยเฉพาะยิ่งกับภาคเอกชน นะฮะและภาคประชาสังคมอาจจะเป็น demand ที่เยอะสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยู่ในวิสัย เพราะว่า เนคเทค สวช ก็เต็มไปด้วยความเก่ง
เราทำยังไงให้มัน ใช้ได้จริงให้มันยั่งยืนแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับซึ่งบทเรียนเหล่านี้ก็อยากจะฝากให้ รุ่นต่อไปนะดูซิว่ามันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็อาจจะเป็น แล้วผมคงไม่ได้ลงว่ารูปเองนะครับอันนี้ แค่บอกว่างานวิจัยในเมืองไทยเราก็มีเยอะทำยังไงให้มัน ใช้ได้จริงให้มันยั่งยืนแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับซึ่งบทเรียนเหล่านี้ก็อยากจะฝากให้ รุ่นต่อไปนะดูซิว่ามันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็อาจจะเป็น แล้วผมคงไม่ได้ลงว่ารูปเองนะครับอันนี้ แค่บอกว่างานวิจัยในเมืองไทยเราก็มีเยอะไม่ได้เห็นครับนะ ผมคิดว่าความสำคัญในการจะให้ได้จริงๆเนี่ยมองว่ามันมีอยู่3ขั้นตอนที่สำคัญนะครับนะคือขั้นตอนที่1ก็คือ เรารู้เลยว่าโจทย์ที่เราจะทำเนี่ยมัน ใช่หรือไม่ใช่เป็นกลไกหนึ่งซึ่ง เมื่อกี้รัฐมนตรีก็ท่านก็พูดไปแล้วว่าอยากจะเห็นตรงนี้มันเข้มแข็งนะครับเราต้องทำงานในเชิงที่มันนำไปจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้ก็ผมจะเป็นตัวสำคัญ นอกจากในประเทศไทยแล้วเราก็พยายามที่จะ กระตุ้นให้พวกเราจำเป็นต้องออกไปสู่เวทีทั่วโลกด้วย ผมคิดว่าจำเป็นมากๆที่จะทำให้ประเทศไทยเราได้รับการยอมรับระดับโลก
นี้เราก็สามารถนับจำนวนแล้วก็ดูสิ่งแปลกปลอมได้เลย กรณีที่เราผลิตยาหรือว่าอยากรู้ว่าอะไรเราก็ฟีดยาไปช่องหนึ่งใช่ไหมคะช่องแดง ยามันก็จะไหลเข้ามาช่องเนี้ยแล้วมันก็ดูว่ามีปฏิกิริยา อะไรสิ่งนั้นยังไง
ตัวนี้คือตัวข้อมูลคือเราพยายามจะสร้างข้อมูลใหม่ๆ
ถ้าเป็นระบบอัตโนมัติก็คือตอนนี้ ว่าเขาเคย เสียงไม่ดังมาก